ก็จะมีใช้กระบวนการที่ว่าพอหนึ่งร้อยหกสิบชุมชนกับสาขาที่เรามีอยู่ประมาณสิบสาขามันบริการไม่ได้
ครับ
แต่วิธีคิดของเราเนี่ยเราคิดว่าการที่จะประสบความสำเร็จในการยกระดับเศรษฐกิจชุมชนเนี่ยไม่ใช่ธนาคารอย่างเดียว
อืม
ชุมชนกับธนาคารต้องร่วมมือกันในการ
ต้องโตด้วยกันต้องให้ความร่วมมือกัน
ต้องโตด้วยกัน ให้ความร่วมมือกันแล้วก็ช่วยกันประสาน
แสดงว่าไม่ใช่ว่าธนาคารเข้าไปใส่เงินให้อย่างเดียว
ไม่ใช่เพราะนั้นคณะกรรมการชุมชน กับทางธนาคารเนี่ยต้องมาปรึกษาหารือกัน
อืม
แล้วคณะกรรมการชุมชนหรือคณะกรรมการหมู่บ้าน ก็จะไปเลือกคนมาคนหนึ่ง
อืม
ที่มาเป็นผู้ประสานงานธนาคาร ผู้ประสานงานธนาคารซึ่งถูกเลือกมาโดยชุมชนหรือหรือหมู่บ้านนั้นน่ะก็จะไปเลือกลูกค้าในชุมชนมาให้ธนาคาร
อ๋อ
ธนาคารก็จะเอาลูกค้าซึ่งสู่การเลือกจากผู้ประสานงานธนาคาร
ครับ
ซึ่งแต่งตั้งโดย ชุมชน
อืมอืม
มาให้ธนาคารเราก็จะวิเคราะห์สินเชื่อแล้วก็ให้สินเชื่อ
ก็ทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดเลยนะ
ใช่ครับเพราะนั้นผู้ผู้ผู้ประสานงานก็จะคอยดูแล
อืม
เอาเงินไปใช้ถูกต้องตามวัตถุประสงค์หรือไม่ขณะเดียวกันเราก็ไปจ้าง
อืม อืม
เด็กหนุ่มๆสาวๆซึ่งยังไม่มีงานทำแต่เป็นคนที่อยู่ในชุมชน
อืมอืม
จ้างเด็กหนุ่มเหล่านั้นขึ้นมาเรียกว่าเจ้าหน้าที่ภาคสนาม
อืม
เด็กเหล่านั้นก็จะทำงานในฐานะตัวแทนธนาคาร
ครับ
ผู้ผู้ประสานงานธนาคารเป็นตัวแทนชุมชน
อ่ามาทำงานด้วยกัน
ทำงานด้วยกันเด็กเหล่านี้ก็จะคอยไปติดตามดูแลเอาใจใส่กับลูกค้าในชุมชนที่ได้สินเชื่อไปจากแบงก์อิสลาม
เพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันเขาก็ย่อมรู้จักกันดี
ใช่ครับเนี่ยเราก็ขยายเนี่ยตอนนี้ในกรุงเทพเนี่ยเราขยายไปหนึ่งร้อยหกสิบชุมชน
อืม อ๋อใช้เป็นโมเดลเนี้ยใช้ได้ตั้งแต่ภาคใต้
ใช่ ใช่
ยันพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ใช่
โมเดลนี้ก็ยังใช้ได้เหรอฮะ
ใช้ได้ครับ
อืม work ไหมฮะ
work ครับแล้วก็ปัญหาที่เราเห็นก็คือ เอ็น พี แอล ไม่เยอะ
อืมสักเท่าไหร่
ยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์
โหต่ำมาก
ครับ
อืม
พวกนี้จะค่อนข้างรักษาวินัย
ครับ
และขณะเดียวกันเนี่ยมันเป็นมันเป็นเรื่องที่ว่ามันไม่ใช่งุบงิบไปให้สินเชื่อมันเป็นเรื่องที่รู้กันทั้งในในหมู่บ้านแล้วว่าคนคนนี้ได้สินเชื่อแต่ไม่รู้ว่าเงินเท่าไหร่
อ่าอ่า อ่าแต่รู้ว่าได้
สินเชื่อจากแบงก์อิสลามเออรู้ว่าได้เพราะนั้นเขาก็ช่วยกันสอดส่องว่าไม่ให้มีปัญหา
อ่า อืม
เพราะฉะนั้นโมเดลของเราเนี่ยจะไม่เหมือนเอาสาขาไปเปิดแล้วไปปล่อยสินเชื่อ
ครับ
เราใช้ชุมชนกับแบงก์ประสานกัน
อืมทำมานานได้ยังคุณธีรศักดิ์อย่างเงี้ย
ก็ทำมาได้ สองปี
อืม
เริ่มแรกเราเริ่มที่นราธิวาส
ครับ
พอเราเริ่มที่ประสบความสำเร็จในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม
เราก็ขยายเข้าที่กรุงเทพกรุงเทพนี่สักประมาณปีปีหน้าเราก็กะจะขยายอีก
ครับ อ่า ครับนี่คล้ายๆกับกลยุทธ์ป่าล้อมเมืองแล้วไหม
ก็
จากใต้ขึ้นกรุง
ഖമറുൽ വറാ ത്വഹ സ്വല്ലല്ലാഹ് നബി ഖാതിമുൽ അംബിയ നൂറുല്ലാഹ് ബദറൊളിവ ഹബീബുല്ലാഹ് തിരുബമമികന്ത നബി ഖമറുൽ വറാ ത്വാ സ്വല്ലല്ലാഹ് നബി ഖാതിമുൽ അംബിയ നൂർ.
เราดูความต้องการก่อน
อ่า
คนทางใต้จะมีความลำบากมากกว่าคนที่อยู่ในกรุงเทพ
อืม
เพราะนั้นเราก็ไปเริ่มที่ทางใต้ขณะเดียวกันการเริ่มที่ทางใต้เนี่ยสิ่งที่เราคิดเนี่ยเป็นสิ่งที่ยังไม่มีใครทำเพราะนั้นเราก็เสมือนหนึ่งว่าเป็นเป็นโครงการทดลอง
ครับ เป็นผู้บุกเบิก
ครับเราทดลองภาคใต้เราดูว่ามีปัญหาอะไรไหมพอแก้ไขเรียบร้อยปุ๊บเราก็เอา
โครงการนำร่อง
รูปแบบนี้
อืม
มาใช้ในกรุงเทพ
ครับ
ครับแต่นี่ความจนก็ต้องแยกว่าคนจนในเมืองกับคนจนในต่างจังหวัด
ก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
อ่า
คนจนในต่างจังหวัดนี่ไม่มีอะไรเลยแต่คนจนในเมืองอาจจะมีมือถือ
อืม
อ่ะมันจะต่างกันเพราะนั้น
ครับ
เราก็จะมีไอ้ที่เรียกว่าไอ้ ไอ้ใบคำถาม
ครับ
คำถามเพื่อที่จะถามเพื่อที่จะได้มาคัดแยกว่าลูกค้าจนขนาดไหน
อืม
คำถามก็จะเป็นคำถามง่ายๆท่านมีมือถือไหมท่านมีมอเตอร์ไซค์ไหมที่บ้านมีทีวีไหมบ้านที่อยู่ทุกวันนี้เป็นบ้านของท่านเองหรืออาศัยคนอยู่
อืม ครับ อืม
ท่านมีลูกกี่คนซึ่งยังไม่บรรลุนิติภาวะ
โอ้ โหนี่ละละเอียดขนาดนี้เลยเหรอฮะ
ครับแล้วเราก็เอาจากคำถามเนี่ยเราก็มาสรุปดูว่าเขามีภาระมากน้อยแค่ไหนถ้ามันก็จะมีออกมาเป็นคะแนนถ้าคะแนนไม่เกินสามสิบก็แสดงว่าจน
ครับ
แต่ถ้าเกินสามสิบก็แสดงว่าจนน้อย
ครับ
มันจะมีจนมาก
อ๋อมีระดับมีระดับขึ้นไป
จน จนปานกลางจนน้อยแล้วก็จน
อ๋อจนก็มีหลายระดับนะ
จนจนก็ยังจนนะจน
อ่าอ่า
จนนี่ดีกว่าจนข้างล่าง
จนจนข้างล่างอืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะมี product ที่จะคอยสอดแทรกเข้าไปในแต่ละกลุ่ม
อืม
จนไปถึงอย่างเช่นกลุ่มที่เราเรียกว่า micro enterprise ขอโทษที่ใช้ภาษาอังกฤษ
อืม
micro enterprise เนี่ยถ้าแปลเป็นไทยก็คือผู้ประกอบการขนาดจิ๋ว
ครับ ขนาดจิ๋วเลย
ขนาดจิ๋ว
จิ๋วนี่คือคือมันยิ่งกว่าเล็กอ่ะ
ใช่ขนาดจิ๋วก็คือมีลูกจ้างไม่เกินห้าคน
ครับ อืม
มียอดขาย สักประมาณ ไม่เกิน สามแสน
ครับต่อต่อปี
ต่อปี
อ่า
เราก็ มีมี product พิเศษให้คนกลุ่มนี้อีก
อืม
คนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็ ในอดีตก็จะใช้หนี้นอกระบบ
ครับ ง่ายแล้วก็เข้าไม่สามารถเข้าถึงสถาบันการเงินของรัฐ
ครับ ครับเราก็จะมี product ทั้งเงินทุนหมุนเวียนสินเชื่อเพื่อซื้อวัสดุซื้อ ไออุปกรณ์ทำมาหากินอะไรของเขาเนี่ยก็ให้เข้าไป
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็มี microfinance ก็คือสินเชื่อจุลภาคสินเชื่อผู้ประกอบการขนาดจิ๋ว
อืม
แล้วก็สินเชื่อผู้ประกอบการขนาดเล็กมีลูกจ้างไม่เกินห้าสิบคน
ครับ อืม
พวกนี้ก็จะมีความต้องการอีกแบบหนึ่งอีก
ครับ
เราก็มี product ที่จะให้เขาจากพวกขนาดเล็กเนี่ยเล็กก็จะมีเล็กหลายเล็กเล็กตั้งแต่
ฮะ
ตั้งแต่ ไม่เกินล้าน
อืม
เล็กตั้งแต่ล้านหนึ่งไม่เกินสิบล้าน
ครับยอดขายต่อปี
เราก็จะ ก็จะมีอีกแบบหนึ่งให้เข้าอีก
อ่า
เล็กตั้งแต่สิบล้านไม่เกินยี่สิบล้านเราก็มี
อืม
product ให้เขาอีก
ขยับขยับขึ้นมาเรื่อย
ขยับ ขยับขึ้นไปเรื่อยๆไปจนถึงขนาดกลาง
ๆครับ
ขนาดกลางนี่ก็ จะมียอดขายหลายร้อยล้าน
ครับฟังดูแล้วธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนี่แหละเป็นธนาคารคนจนธนาคารประชาชน
ครับ ครับ
ตัวจริงนะฮะ
เราอยาก concentrate ตรงเนี้ยคิดว่า
ครับ
ถ้าเราจับอยู่ในกลุ่มระหว่างสินเชื่อจุลภาคสินเชื่อผู้ประกอบการขนาดจิ๋วขนาดเล็กขนาดกลางแบบเนี้ยเป้าหมายเราจากนี้ไปเราจะยืนอยู่ในสี่ระดับ
อืม ครับ อืมนะฮะชัดเจน
เพราะครับเพราะว่าลูกค้ารายใหญ่อื่นเนี่ย เเขามีแบงก์อื่นที่จะไปได้
ครับ
แต่เราคิดว่าเราขอยืนอยู่แค่สี่ระดับ
อืมนะฮะต้องบอกว่าโฟกัสไปยังกลุ่มเป้าหมายอย่างชัดเจนนะฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามนะครับว่าสำหรับโครงการสินเชื่อต่างๆของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยที่มีการปล่อยสินเชื่อสนองตอบตามนโยบายของรัฐบาลนั้นจะมีสินเชื่อประเภทไหนบ้างนะครับที่เราจะได้เห็นกันในปีนี้ปี
ครับครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับรวมทั้งเรื่องของการเข้าไปมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ปัญหาเรื้อรังแล้วก็กัดกินโครงสร้างของสังคมไทยมานานเนี่ยนะครับธนาคารแห่งนี้จะเข้ามามีส่วนร่วมสำคัญในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอย่างไรในช่วงหน้าของรายการเป็นเงินเป็นทองหลังจากพักกันครู่เดียวครับ ในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยเราจะเห็นสินเชื่อของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายของภาครัฐเนี่ยตกลงมีอะไรบ้างครับ
ที่สืบเนื่องมาจากปีที่แล้วก็จะเป็นสินเชื่อสำหรับผู้
สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับ ถามว่าธนาคารอิสลามให้บริการกับลูกค้าประเภทใด ระหว่างข้อหนึ่งเฉพาะลูกค้าศาสนาอิสลาม หรือว่าข้อสองลูกค้าทั่วไปทุกศาสนา ถ้าทราบคำตอบแล้วส่งมาที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก สาม สอง แปด หก สาม ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก สาม สอง แปด หก สาม ลุ้นรับของที่ระลึกจำนวนห้ารางวัล
ผู้ใหญ่หลายคนบอกผมว่า ในหลวงทรงเป็นต้นแบบของความพอเพียงและการออม จนวันหนึ่งผมมาที่นี่ และเข้าใจถ่องแท้ถึงความหมายของคำนั้น ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้ ธนาคารออมสิน
วันนี้ ชีวิตที่เปลี่ยนไปอาจทำให้ความรู้สึกที่มีต่อสายน้ำไม่เหมือนเดิม แต่เราเชื่อว่าเพียงเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติอย่างเกื้อกูล สายน้ำที่เรารักและผูกพันจะกลับมาสวยงามเหมือนเดิมและอยู่กับเราอย่างยั่งยืน
ค่าของคนเนี่ยขึ้นกับผลของงานแต่ผลสำเร็จขึ้นกับความพอใจ
อืม ครับ
พยายามทำวันนี้ให้ดีกว่าวันที่ผ่านๆมานะครับ ที่สำคัญก็คือว่าเราต้องรู้ว่าหน้าที่ ของเราคืออะไร
อืม
ที่สำคัญคือว่าถ้าเราอยู่ธนาคารออมสิน ที่เป็นหน้าที่ของเราคือทุกอย่างที่เป็นวิสัยทัศน์ของธนาคารออมสิน อย่างเช่น การเป็นสถาบันเพื่อการออม
ครับ
นะครับ เราจึงจำเป็นจะต้องออกทุกผลิตภัณฑ์ให้ทันต่อสถานการณ์
อืม
ทันต่อเหตุการณ์นะครับของผู้ฝากเงิน อย่างเช่น เมื่อเกิดอุทกภัย เราก็มีการออกผลิตภัณฑ์เงินฝากนะครับ เช่นเงินฝาก เก้าสิบเก้า วัน เงินฝาก หกสิบหก วัน สากออมสินพิเศษ
ทั้งทั้งเงินทั้งทองคนไทยรู้จักออมคนไทยไม่มีอด มีออมไม่มีอด
เงินฝากเหล่านี้นะครับคือเงินฝากที่ธนาคารออมสินเองเนี่ยเสนออัตราดอกเบี้ยที่เหมาะสมที่เรียกว่าสูงให้กับพี่น้องประชาชน
ครับ ครับ
ในขณะเดียวกันผู้ฝากเงินเองนั้น นอกจากได้รับดอกเบี้ยที่เหมาะสมที่สูง แล้วก็มีความมั่นคงที่จะได้รับทั้งต้นทั้งดอกแล้ว
อืม ครับ
นะครับ เรายังสมทบนะครับร่วมกับพี่น้องประชาชน
อืม
ในการที่จะ เอาเงินของธนาคารเนี่ยนะครับ ไปซื้อนะครับสิ่งของจำเป็นนะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนก็คืออย่างถุงยังชีพนะครับ
ครับ ครับ
ให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยเนี่ยนะครับ
ออมเพลินจะได้มีเงินออม กระเป๋าสตางค์มั่งคั่งเงินทองคนไทยรู้จักออมคนไทยไม่มีอด มีออมไม่มีอด ไม่มีอดเพราะมีออมชีวิตจะไม่เดือดร้อนถ้าหากเรา
ผู้ใหญ่หลายคนบอกผมว่าในหลวงทรงเป็นต้นแบบของความพอเพียงและการออม จนวันหนึ่งผมมาที่นี่ และเข้าใจถ่องแท้ถึงความหมายของคำนั้น ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ธนาคารออมสิน
กลับเข้าสู่รายการเป็นเงินเป็นทองนะครับ ผมยังนั่งอยู่กับท่านผู้จัดการธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย คุณธีรศักดิ์สุวรรณยศนะครับ คุณธีรศักดิ์ครับ
ครับ
ในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ย เราจะเห็นสินเชื่อของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายของภาครัฐเนี่ย บางอันอาจจะสืบเนื่องมาจากปีที่แล้ว บางอันอาจจะเริ่มใหม่ในปีนี้เนี่ย ตกลงมีอะไรบ้างครับ
ที่สืบเนื่องมาจากปีที่แล้วก็จะเป็นสินเชื่อสำหรับผู้ประกอบยานพาหนะในห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้
อ๋อ
นะครับอันนี้เรา
อันนี้สืบเนื่อง
สืบเนื่อง ปีที่แล้วเราปล่อยไปประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย
พันเก้าร้อย ล้าน
ทีนี้ยานพาหนะในที่นี้ก็ตั้งแต่ มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
อืม
รถตุ๊กๆรถสี่ล้อเล็ก
ครับ โอ้
รถสี่ล้อขนาดกลางไอ้รถปิกอัพเนี่ยมาทำเป็นรถรับส่ง
อ่า ครับ
รถ ตู้ติดแอร์
อืม
รถแท็กซี่
ครับ
ครับอันนี้เราก็จะปล่อยนะ
คุมหมดเลย
คุมหมดเลยทุกอย่างคือก่อนก่อนหน้าที่เราจะเข้าไปปล่อยเนี่ยก็คือสภาพของยานพาหนะเหล่านี้มันจะค่อนข้างเก่า
อ่า
แล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อย
ครับ
แล้วก็ทางรัฐบาลเองก็มีความคิดว่าถ้าอย่างนั้นแล้วมันน่าจะช่วยเหลือเขา จะช่วยยังไง
อ่า
โดยเฉพาะในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมีภาวะวิกฤตอยู่เพราะนั้นการวิ่งรถเนี่ยไม่ใช่จะวิ่งได้เหมือนที่อื่น
ครับ อืม ใช
อาจจะต้องหลีกมั่งหลบมั่งอะไรก็ตามกระบวนการ
่ ครับ
เราให้ให้เราคิดอัตรากำไรเนี่ยที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ไม่เกินเจ็ดปี
ครับ
นะครับแล้วก็เงินดาวน์เนี่ยสักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม โอ้ต่ำ
ดาว